คนมือเล็กนิ้วสั้นนะครับ จะเล่นกีตาร์นะครับยังไงดีให้แบบไปรอดนะครับ ก็โอเค ผมก็เป็นคนนิ้วสั้นนะครับ ไม่ได้ยาวมากแล้วก็งอด้วย นะ อย่างแรกเลยคือเราจะต้องปรับ นะครับสรีระของเราเนี่ยให้เหมาะกับ ระยะของนิ้วของเรา ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างนี้ น่าจะมีหลาย ๆ คนเคยเห็นแบบคลิปแบบเด็กตัวเล็กๆเลยเล่นกีตาร์แบบเร็วมากๆเลยล่ะ จะสังเกตว่าเวลาที่เขาโซโล่หรือเขาจับคอร์ดเนี่ยเขาจะหมุนทั้งหมดเลยครับ ใช้แขนนะครับ ใช้หัวไหล่ทั้งหมดเลยเพื่อส่งนิ้วให้ไปถึงนะจำคำนี้ไว้นะ ทำอะไรก็ได้ให้ส่งนิ้วให้ไปถึงนะ ยกตัวอย่างแรกเอาคอร์ดที่น่าจะเป็นปัญหาหลาย ๆ คนคอร์ด C นะ อย่างคอร์ด C นะเราจะเห็นบางคนที่จับแบบเนี้ยคือมือ แล้วก็นิ้วเขายืดหยุ่นพอละนะครับ มันก็พอได้ นะกว่าผมจะจับแบบนี้ได้ก็นาน <laughs> นะครับ แต่ว่าช่วงแรกก็อย่างนี้ครับ ปล่อยมือตกๆ แล้วก็ทำให้นิ้วด้านหน้าเนี่ย กดได้ก่อนนะสังเกตว่านิ้วนางมันต้องขึ้นมาสูง เราก็ต้องหมุนมือเยอะ ถ้าจับคอร์ด C แบบเริ่มต้นเนี่ยอย่างคน แรงน้อยอย่างผมเนี่ย นิ้วโป้งอยู่ต่ำมากเลยเห็นไหม คือมัน ต้องส่งมือมาก่อน ผมวางนิ้วก่อนแล้วนิ้วโป้งเป็นตัวจบ วางนิ้วแล้วนิ้วโป้งเป็นแบบคนที่มาทีหลังสุด เนี่ยอย่างเงี้ยส่งมือขึ้นมาได้ แล้วสังเกตหัวไหล่ท่อนแขน มันส่งมาอย่างนี้เลยครับ แล้วแต่ละคอร์ดเราก็ต้องเปลี่ยน นะพอคอร์ด G ปุ๊บ ผมยก <laughs> ทั้งแขนเลย นะแต่โอเค พอช่วงที่ผมแบบโตขึ้นแล้วแบบเล่นมาเยอะแล้วเนี่ยจะเห็นการขยับตัวที่น้อยลง แต่ถ้าช่วงแรกคนไม่มีแรงจริงอ่ะก็ให้ขยับตัวเยอะๆแล้วก็ยังไงเอานิ้วด้านหน้าก่อนนะวางให้เรียบร้อยก่อนยังไม่ต้องกดนะ ออกแรงกดเดี๋ยวมันจะเกร็งขึ้นมา วางเรื่อยๆก่อน ออกแรงกดนิดนึงให้พอแบบนิ้วอยู่แล้วก็นิ้วโป้งค่อยมาตาม แล้วอย่าลืมการออกแรงกดนะครับ เราออกแรงแค่สายกีตาร์ไปอยู่บนเฟตนิ่งๆได้ พอแล้วไม่ต้องกดบุ๋มเข้าไป <laughs> นะครับ มันไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนั้น ลองปรับดูครับ รวมถึงการโซโล่ด้วยสมมุติ ซ้อม chromatic สังเกตว่าเนี่ยผมส่งเอามือเนี่ยเอาท่อนแขนเนี่ยส่งให้นิ้วก้อยเนี่ยมาถึงข้างบน เนี่ย ช่วยนะครับ ต้องส่งช่วยมาเลยแล้วสังเกตไหล่ผมตกไปนิดนึง คือขยับตามเลยเพราะนิ้วเราสั้นไงระยะเราไม่ถึง พยายามออกแรงนี้ให้ถูกก่อนนะครับ แล้วพอซ้อมไปเรื่อยๆอย่าง relax นะจำไว้ถ้าเกร็งนี่คือจบ มันจะค่อยๆยืดหยุ่นได้ จนทุกวันนี้ผมก็เริ่มขยับตัวน้อยลง แต่ก็ยังต้องเอาท่อนแขนส่ง เนี่ยท่อนแขนต้อง เนี่ยสังเกตดูแขน นะประมาณนี้สุดท้ายก็คือเรื่องของกีตาร์นะครับ ยุคเนี่ยมันเป็นยุคที่มันมีการ set up กีตาร์อะไรเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ set up กีตาร์ให้เล่นง่ายครับ ส่วนตัวผมใช้เบอร์ 12 ก็จริงแต่ผมตั้งความสูงของสายเนี่ยเตี้ยมากเลยประมาณ 1.7 ถึง 2 มิลเนี่ยประมาณเนี่ยผมจำไม่ได้ คือเซตจากความรู้สึกอย่างเดียวเลย มันกดง่ายครับ มันกดง่ายกับเบอร์ 10 ที่ไม่ได้เซตอะเออเนี่ยอันนี้เบอร์ 12 กีตาร์ของผมทุกตัวเนี่ยก็เรียกว่าต่ำกว่าคนทั่วไปเลย เพราะว่าผมมี mindset ของผมเองว่าเล่นง่ายก่อนนะครับ เพราะว่านิ้วเราไม่ได้แข็งแรง เพราะถ้าเกิดเราเล่นกีตาร์ที่มันตึงมือวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เล่นแค่แบบ 5 นาที 10 นาที มันเล่นเป็นหลักชั่วโมงเนี่ยก็เลยต้องหากีตาร์ที่มันแบบเออเล่นสบายๆอยู่ได้ยาวๆ มันก็เลยเออต้องไปเซ็ตนะครับนะมีงบก็แนะนำเชื่อว่าหลายๆคนนะมีกีตาร์ที่แบบคอโก่งสายสูงจนแบบเออทรมานนิ้วแล้วก็ไปท้อเองว่าแบบเออเราเล่นไม่ไหวนะถ้าทุกคนเจอตัวจริงผมเนี่ยผมจะทำนิ้วให้ดูเลยว่านิ้วผมมันไม่มีแรงขนาดไหน <laughs> ดูมันพับได้ขนาดนี้ นิ้วมันง่อยมาก <laughs> ของผมเนี่ยนะก็ต้องปรับตัวนะครับนะประมาณนี้